ใช้พลังสุดยอดคุณแม่ซะ เกือบตาไว้แพนด้าจูเนียร์ เออ ว้าว
เออ
หมีนายช่วยฉันไว้
ก็ ไม่เจอหรอก
ฮะ โอ้แฮร์รี่แคเรนมามาทำอะไรกันที่นี่อ่ะ เออชาลี
เออ โอ้
<laughs> พวกเธอคือฉันเองก็ดูไม่ออกหรอกนะว่าเธอเป็นอะไรกันนะนะแต่ว่าฉันคิดไม่ถึง เออเหรอถ้างั้นก็คงต้อง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
ไปหาพ่อแม่ตัวจริงสินะ
เราจะมาอยู่ที่นี่เหมือนเดิมอย่าง เมื่อเช้าเราเล่นหมาป่าเพื่อเดียวดายเราแพ้นะคะเดี๋ยวครั้งนี้เราจะเล่นโบทไหนดีนะคะ
เอาล่ะพวกนายลาก่อนอ๋อแล้วลิงวินนี่ชอบเป็นเชลที่ support คอเตอร์เขานะอ๋อแล้วอย่าลืมว่า
อืมอะไรนะ เอาเป็นว่าโหมดนี้แล้วกันนะคะ ขอให้ชนะเถอะเดี๋ยวก่อนอื่นเราขอรับของก่อนนะคะแป๊บนึง
ฮะ
ขอรับของก่อนนะคะ
โอ้ พูดถูกจริงๆฉันไม่เหมาะที่จะเป็นพ่อแม่คนหรอกแค่เลี้ยงลูกไม่กี่วันฉันยังมีปัญญาทำได้เลยอ่ะ
นี่ไงก็รับ นะคะ
เปล่าเราคิดผิดชาลี
ใช่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาของนาย
เอาเป็นว่าเอานี้แล้วกันนะคะ
วันนี้นายพิสูจน์แล้วว่านายเป็นพ่อที่ยอดเยี่ยมได้นายกล้าสู้กับอินซีเชียวนะเจ๋งสุด
ฉันยังไม่กล้าสู้กับอินซีเลย
แล้วเราก็จะเป็นว่า
โชคดีมาก
เชิญเพื่อนมาไหมทุกคนเชิญปะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะคะ
อ่าโอ้โห ขอบใจนะฟังแล้วชื่นใจจังเลย นี่เรากลับไปเล่นคอนโด
แม่ไม่เชิญเพื่อนหรือว่า
กติกาให้ได้
เล่นคนเดียวดี เล่นคนเดียวดีกว่า เดี๋ยวกลัวเพื่อนด่าว่าเล่นเหมือนไก่นะคะ
ฉันว่าฉันเข้าใจกติกา
โดนเพื่อนด่ามาหลายรอบแล้วจนเราหงุดหงิดอะไม่อยากจะหัวร้อนนะคะ
ปล่อยเธอไปก่อนเถอะ
หัวร้อนแล้วมันแบบ
ได้จ้า
เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ
เอาไว้ได้
ถ้าเสียงการ์ตูนดังกว่านะคะเราก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเอาแหละปืนนี้ฉันถนัด อยู่นะคะ เพื่อนแกอยู่ไหนจุกมกจุกมกจิกมิกจิกมิก อุ้ยอุ้ยแรง เพื่อนเพื่อนเฮ้ ทุกคนเราตายแง่ เอา เย้ ลองให้ดีกว่า ลองให้ดีไหมทุกคนเอาเป็นว่าแบบแกล้งเพื่อนฮะ เย้ ชนะ ดูสิเพื่อนจะรู้ว่าเราร้องไห้ไหมทุกคน เดี๋ยวดูเพื่อนก่อนนะ นี่ไงเพื่อนรู้เราด้วยทุกคน เย้ทุกคนเพื่อนเรามีเพื่อนแล้วทุกคนเรามีเพื่อนแล้วเย้ เย้ทุกคน เย่ทุกคนอันนี้หาไปง่ายได้อีกหนึ่งอันนะคะ ดูซิว่าเพื่อนถ้าหลังหมอบมาเพื่อนจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนไปไหน เดี๋ยวเราจะตามเพื่อนไป อะอะไร อยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้ โอเค แล้วเพื่อนก็จะทำอะไรนะ อะไรทุกคนลองดูนะเอาเอาเอาเพื่อนทำอะไรอะ เฮ้ยกลับมานะเพื่อน เราเป็นเพื่อนแท้ที่ดี ไม่นะเพื่อนกลับมากลับมาก่อนอ้า เพื่อน อ้า ขอจบคลิปเลยไม่ไหวทุกคนจะร้องไห้